สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ทักแชทกันมาได้เลยครับ ค่ำคืนนี้ลุ้นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ทอฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันจะเปิดบ้านต้อนรับนักบุญเซาท์แฮมป์ตัน เจ้าถิ่นของคาร์โลอันเชลอตติฟอร์มล่าสุดในลีกบุกไปชนะลิเวอร์พูลสองประตูต่อศูนย์แต่ผลงานในกูดิสันปาร์คห้านัดหลังสุดไม่ชนะใครและแพ้ถึงสี่เกมด้วยกัน คืนนี้ยังฝากทีเด็ดในแนวรุกไว้กับฮาเมสโรดริเกส ริชาร์ลิสันและโดมินิกคัลเวิร์ตเลวิน ส่วนผู้มาเยือนของกุนซือลาฟฮาเซนฮุตเทิลผลงานแปดนัดหลังสุดในลีกไม่ชนะใครและแพ้ถึงเจ็ดเกมด้วยกัน คืนนี้ยังฝากความหวังในแนวรุกไว้กับเชอดัมและแดนนี่อิง เมื่อย้อนดูสถิติการเจอกันที่กูดิสันปาร์ค เอเวอร์ตันไม่แพ้ให้กับเซาท์แฮมป์ตันมา สิบห้า นัดติดต่อกันรวมทุกรายการ บวกกับฟอร์มช่วงนี้ของเซาท์แฮมป์ตันกำลังย่ำแย่ ผมมองว่าเอเวอร์ตันแม้ว่าผลงานในบ้านไม่ค่อยดีนัก แต่คืนนี้ผมมั่นใจว่าพวกเขามีดีพอที่จะบดเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้อย่างแน่นอน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นอยู่ที่คุณ เพราะแต่ผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.